สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็มีวิธีการจัดการบัญชี Apple ID ที่ผูกไว้หลายบัญชีมาบอกกันนะคะ โดยการที่เราสามารถเลือกได้ว่าจะให้บัญชีไหนเป็นบัญชีตัดจ่ายสำหรับการซื้อสินค้าใน App Store นะคะ รายละเอียดจะเป็นยังไงนะคะ ตามมาดูกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ บัญชีที่เราใช้ในการชำระเงินนะคะ ในการผูกกับ Apple ID นะคะ จะมีอยู่ 3 ประเภทนะคะ ประเภทแรกก็จะเป็นพวกบัตรเครดิต บัตรเดบิตที่เรามีนะคะ ที่สามารถใช้ได้ก็จะมี Visa Mastercard American Express นะคะ อันที่ 2 จะเป็น True Money Wallet นะคะ แล้วก็อันที่ 3 ที่ผูกได้จะเป็นโทรศัพท์มือถือ เช่น truemove H นะคะ อันนี้จะตัดเงินจากซิมมือถือ เงินในซิมมือถือของเรานั่นเองนะคะ และก็เพื่อนๆ ถ้าใครอยากรู้วิธีการผูกบัญชีของ True Money Wallet นะคะ กับซิมมือถือ truemove H นะคะ แอดก็ได้ทำไว้ให้แล้วนะคะ เพื่อนๆ สามารถไปดูคลิปย้อนหลังได้นะคะ ให้กด Pop up ที่เด้งขึ้นมาบนหน้าจอนี้ เพื่อไปดูคลิปย้อนหลังได้เลยนะคะ ทั้ง2แบบนะคะ การผูกบัญชีในนี้เราจะไม่พูดถึงแล้วนะคะ ต่อมานะคะเราจะมาจัดการบัญชี Apple ID ของเรานะคะ ให้เข้าไปที่ Setting การตั้งค่านะคะ กดเข้าไปได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาหน้านี้แล้วนะคะ ด้านบนสุดนะคะ ให้เลือกชื่อเรานะคะที่เป็น Apple ID นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ ต่อมานะคะ ให้เลือกอันที่ 3 นะคะ บรรทัดที่ 3 การชำระเงินและการจัดส่งนะคะ รอสักครู่นะคะ เมื่อเข้ามาหน้าการชำระเงินและการจัดส่งแล้วนะคะ ของแอดนะคะ จะผูกไว้ 2 ประเภทนะคะ ก็คือ เป็นเบอร์โทรศัพท์มือถือจากซิมเติมเงินนะคะ แล้วก็ประเภทที่ 2 นะคะ จะเป็น True Money Wallet นะคะ ที่แอดผูกไว้นะคะ ทั้ง 2 อันนี้เพื่อนๆสามารถไปดูคลิปการผูกได้ย้อนหลังนะคะ ที่แอดทำไว้ให้แล้วได้นะคะ ส่วนประเภทที่ 3 นะคะ บัตรเครดิตกับบัตรเดบิต เพื่อนๆสามารถเข้าไปผูกเองได้นะคะ วิธีคล้ายกันนะคะ ในที่นี้แอดไม่ได้ผูกนะคะ ขอไม่พูดถึงนะคะ ต่อมาวิธีการชำระเงินในการตัดจ่ายนะคะ ในการซื้อสินค้าใน App Store ไม่ว่าเพื่อนๆจะผูกบัญชีนะคะ ไว้กี่บัญชีนะคะ อาจจะมีบัญชีบัตรเดบิต บัตรเครดิตเพิ่มมา เช่นมี 10 บัญชีนะคะ เราก็สามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะให้บัญชีไหนนะคะ เป็นบัญชีตัดจ่ายนะคะ โดยบัญชีที่ตัดจ่ายนะคะ เราจะต้องเลือกให้เป็นอันดับบนสุดเท่านั้นนะคะ ซึ่งบัญชีแรกนะคะ จะเป็นบัญชีตัดจ่ายนะคะ ถ้าตัดไม่ผ่านนะคะ ระบบนะคะก็จะทำการตัดเงินในลำดับถัดไปนะคะ ซึ่งเขาจะตัดตามลำดับนั่นเอง เช่นอันนี้นะคะ แอดผูกไว้ 2 บัญชีนะคะ ซึ่งบัญชีที่ตัดจ่ายก็คือบัญชีจากโทรศัพท์ในซิมมือถือของเรานะคะ และข้อควรระวังนะคะ ในการตัดจากซิมมือถือนะคะ ถ้าเราต้องการให้เงินตัดจากระบบนี้นะคะ เราจะต้องใช้ 4G ในการซื้อสินค้าจาก App Store เท่านั้นนะคะ ถ้าเราไปใช้ Wi-Fi นะคะ มันจะตัดไม่ผ่าน และมันก็จะไปตัดลำดับถัดไปก็คือตัดจาก True Money Wallet นั่นเอง ซึ่งอันนี้ก็เป็นปัญหาที่แอดเคยเจอมาก่อนนะคะ แต่ถ้าเราเลือกให้บัญชี True Money Wallet ในการตัดจ่ายอันดับแรกนะคะ ตัวนี้นะคะสามารถใช้ Wi-Fi ในการตัดจ่ายได้นะคะ และต่อมานะคะ ถ้าเราต้องการเลือกให้บัญชีไหนเป็นบัญชีตัดจ่ายนะคะ เราต้องเลือกบัญชีนั้นให้อยู่บนสุด ซึ่งเป็นบัญชีตัดจ่ายตัวแรก เราสามารถเข้าไปแก้ไขได้นะคะ โดยการกดที่แก้ไขค่ะ แบบนี้นะคะ ถ้าเราจะต้องการให้ True Money Wallet ในการตัดจ่าย จะต้องเลื่อนตัว 3 ขีดด้านหลังสุดนะคะ ย้ายให้ไปอยู่บนสุดนะคะ แบบนี้นะคะ เท่านี้นะคะ กดเสร็จสิ้น ก็บัญชีหลักในการตัดจ่ายเงินของเราในการซื้อสินค้าใน App Store ก็จะเปลี่ยนเป็น True Money Wallet แทนแล้วนะคะ เท่านี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถย้ายบัญชีที่เราต้องการตัดจ่ายเองได้นะคะ ตลอดเวลานะคะ ข้อควรระวังก็คือเราจะต้องเช็คเงินให้เพียงพอในการตัดจ่ายนะคะ เพราะไม่เช่นนั้นนะคะ มันก็จะไปตัดจ่ายในลำดับอื่นที่เราไม่ต้องการให้มันตัดจากบัญชีนั้นนั่นเองนะคะ ค่ะ สำหรับวิธีการจัดการบัญชี Apple ID ที่ผูกไว้หลายบัญชี ง่ายๆ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ